เดี๋ยวนะ สิ่งหลักๆที่เฮาสิวัดนี่มันมีอยู่สองค่าบ่
มันจะมีสองค่าครับ มีค่าน้ำก็คือค่า pH แล้วก็ค่าปุ๋ยจะเป็นค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ เราจะวัดอยู่สองอย่าง
เดี๋ยวเอามาแยกแยะใหม่ดู เมื่อกี้ค่า pH
ค่า pH จะเป็นค่าน้ำนะครับ ค่า pH เพราะว่า
ความเป็นกรดเป็นด่างนี่บ่
แม่นครับความเป็นกรดเป็นด่าง เวลาเราจะปลูกผักค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันต้องเป็นค่ากลางๆนะครับ มันต้องเป็นกรดอ่อนๆถ้าเป็นด่างเกินไปกับผักก็บ่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ แล้วก็ถ้าเป็นกรดเกินไป มันจะเฮ็ดให้รากผักอะเน่าครับ มันจะบ่สามารถเจริญเติบโตได้ มันต้องมีค่ากลางๆ ปกติแล้วน้ำดิบเนี่ย มันจะมีค่า pH ที่สูง มีค่า pH ที่สูง เวลาเราเติมปุ๋ยลงไป ปุ๋ยในปุ๋ยมันจะมีเหล็กนะครับ มันจะไปกดค่าน้ำลง เฮ็ดให้มันพืชสามารถเติบโตได้นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นค่า EC ค่า EC คือจะเป็นค่าปุ๋ยนะครับ ถ้าน้ำดิบมันจะอยู่ประมาณ300 200ถึง300จะสิสามารถปลูกผักได้ครับ ค่าน้ำดิบ แต่ว่าตัวนี้ผม ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยครับเอาลองวัดเบิ่ง มันจะเป็นยังไง ตัวนี้
อันนี้ลองวัดค่า pH เบิ่งดู
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะตั้งโหมดไปที่ pH นะครับ นะครับเราก็ลองวัดเลย
อันนี้คือน้ำใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ
แม่นครับน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว ค่า pH มันจะอยู่ประมาณ5ถึง6นะครับ
5ถึง6นี่คือมันนับเป็นหน่วยเป็นร้อยบ่นะเฮ้ย6นี่ว่า6จุด
ครับ มันจะมีหน่วยอยู่ครับ แต่ว่าผมลืมหน่วยมันว่ามันเป็นอีหยังนะ
อ๋อ
หน่วยมันเป็น pH ล่ะ 6ตอนนี้คือสภาพน้ำมันโอเคนะครับ เป็น6อยู่ แต่ว่าถ้าเกิน 7.5 ขึ้นไปคือค่าน้ำจะเป็นด่าง แล้วก็ต่ำกว่า 5.5 คือมันจะเป็นกรดนะครับ คือตอนนี้มันอยู่กลางๆ คือพืชสามารถเติบโตได้ครับ
อ๋อ
ในตอนคือในนี้
อันนี้คือค่า pH นี่ค่าของปุ๋ยบ่
แม่นครับ เป็นค่า ความเป็นกรดด่างของน้ำ
เออ กดดังของน้ำค่า pH ค่ากดดังของน้ำ
มัน บัดตานี้มันก็จะมีอีก
ไอ้เครื่องเดียวนี่ละเอา
แม่น
เครื่องเดียวนี่วัดต่อไปอีกวัดหยังบัดนี่
บัดตานี้ก็สิวัดค่า วัด EC นะครับ
EC คือถ้าว่าภาษาบ้านเฮานี่คือค่าหยัง
มันเป็นค่าปุ๋ยครับ
ค่าปุ๋ยบัดนี่
ที่เขาเข้าใจง่ายๆเลยคือค่าปุ๋ยมัน
เออ
แต่ว่าถ้าเป็น ภาษาช่างเขาก็สิเอิ้นว่าค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ ค่า EC เป็นค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้าของพืชกับน้ำนะครับ
อืม
ตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะถ้าเป็นตระกูลสลัดนี่จะเลี้ยงถึง ประมาณ1,100ถึง1,800นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผักไทยขึ้นก็คือผักไทยเนี่ยจะเลี้ยงตั้งแต่1,500ขึ้นไปถึง2,200นะครับ
ครับ คือในความเป็นจริงนี่แต่ละผักนี่สิมักบ่คือกันแม่นบ่
แม่นครับ
มันต้องมีตำราเขียนบทให้เลยเด้อบัดนี้
ถ้าผักไทยเนี่ย มันจะกินปุ๋ยที่สูงกว่าสลัดอยู่แล้วนะครับ
ผักไทยคือผักหยังแน่
ผักไทยกับเป็นคะน้ากวางตุ้ง ขึ้นฉ่ายผักชี
โอ้
ประมาณนี้ครับเป็นผักไทยผักบุ้งผักหยังของไทยเราแต่ว่าครับ
โอเคโอเคเอาลองวัดเบิ้งตัวนี้เขาลงผักยังไว้
ตัวนี้ลงสลัดครับตัวนี้
เอาลงสลัดเนาะเอาเบิ้งค่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยค่าความเหนียวนำ
ครับ ค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้าเป็นค่า EC นะครับที่เรียกกันเป็นค่า
ค่าอีกที
EC นะครับตอนนี้คือเรากำลังเริ่มต้นลงก็คือเลี้ยง EC อ่อนๆไปก่อนประมาณ 1,100 1,100จังซี้นะเลี้ยง
เออ อ๋อเลี้ยง EC อ่อนๆ
ครับพอผักเริ่มใหญ่ประมาณ29ถึง30กว่ามื้อ
อ่ะ
เราจะเพิ่ม step ขึ้นมาคือ
การเพิ่ม EC นี่คือการเพิ่มปุ๋ยนี่แหละเนาะ
แม่นครับเป็นการเพิ่มปุ๋ยเพิ่ม EC ขึ้นไป
โอ้
ให้มันได้ประมาณ 1,300 1,400 นะครับ
1,300ตอนนี้มันอยู่ที่ 1,000 กับ 79ยังไม่ถึง 1,100แต่อยู่ในระดับ 1,100นี่รับได้
ครับ
1,000 1,000เฉยๆกับถึง 1,100นี่รับได้
ครับผม
ถ้าเกินนี้คือการปรับต้องปรับแต่ง
แม่นครับถ้าเกินนี่คือถ้าผักมันใหญ่เราก็จั่งสามารถเติมได้นะครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้าถามว่าเราใส่ปุ๋ยหลายแล้วผักเป็นหยังบ่มันก็บ่เป็นครับแต่ว่ามันก็จะเปลืองปุ๋ยเรานำนะแต่ว่าน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราให้ปุ๋ยอ่อนๆไปก่อน ให้ปุ๋ยอ่อนๆนะครับเพราะว่ามันจั่งสิดีกับผัก เพราะผักรากมันจั่งสิบ่มีปัญหานะครับถ้าเราให้ปุ๋ยแก่เกินไปเนี่ยรากมันจะไหม้นะครับเพราะว่าให้ปุ๋ยสูงเกินไปเพราะว่าถ้าอายุมันหลายแล้วเราจั่งเพิ่ม
อ๋อ
CC EC มันเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าระบบน้ำวนเขาสามารถที่จะให้ได้สูง ถึงประมาณ 1,600 1,700 นะครับ
อันนี้เราทำกันน้ำนิ่งแบบในกล่องโฟมนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชม เอามาติดตามคุยกันในฐานะของกล่องโฟมก่อนเด้อเมื่อนี้ เป็นความรู้มันซับซ้อนมากครับผมบอกได้เลยว่ามันซับซ้อนมากๆเราต้องติดตามกันนะครับ อันนี้เอาเพียงแค่ว่าสองค่ากันในตัววัดค่านี่ชัวร์ๆป่ะครับอาจารย์
ชัวร์ครับชัวร์
ชัวร์คือว่าตัววัดค่านี่ยังไงก็แน่นอน
ตัววัดค่าเนี่ยถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะบ่ค่อยแน่นอนครับถ้าเป็นพวก เป็นน้ำยาเป็นกระดาษวัดค่าน้ำตัวนั้นจะชัวร์กว่าเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยโอกาสเพี้ยนสูงถ้าเราซื้อราคาถูกเกินไป
เอาตัวนี้มันวัดค่าอย่างแน่เลยเนี่ย
ตัวนี้มันจะวัดค่า EC EC คือค่าเหนี่ยวนำไฟฟ้า
ครับ
ค่าปุ๋ยอะล่ะ
ครับ
แล้วก็ค่า pH
ครับ
ครับค่า pH แล้วก็ค่าน้ำเกลือความเข้มของน้ำ
มันก็ของน้
แม่นครับความเข้มของน้ำแล้วก็
ำแต่ละทีก็บ่คือกันเนาะ
แม่นครับน้ำแต่ละที่ก็บ่คือกันอาจจะเป็นพวกน้ำบาดาลพวกหยังที่มันก็บางที่ก็อาจเป็นน้ำกร่อยแล้วก็บางที่อาจจะเป็นน้ำเค็มจังซี้นะ
ครับผม
แต่ว่าก็ถ้าน้ำประปาน้ำหมองก็เป็นน้ำบ่อไงน้ำบ่อแน่น้ำโขงแน่จังซี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นน้ำลักษณะแบบนั้นผักจะงามนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำที่ขุดจากบาดาลขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ก็ต้องมา รอเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าผักมันสามารถเติบโตได้บ่นะครับ เพราะว่าเฮาต้องมา เบิ่งหลายๆอย่างนะครับ
บาดาลแต่ละหม่องมันให้ค่าบ่เท่ากันเด้บางหม่องนี่สมไปเลยได้นำ
แม่นครับก็คือบาดาลน่ะ EC อย่างน้อยๆต้องได้300ครับ EC ที่เฮาวัดจากเครื่องวัดนี่ ถ้าได้ต่ำกว่านั้นหรือว่าเกินกว่านั้นสูงมันก็บ่สามารถที่ปลูกได้นะครับ
ครับผม
เฮาต้องปรับค่าน้ำปรับจังไดคือ มันจะมีพวกกรดต่างๆกรดไนตริกหรือว่า น้ำกรดเติมแบตเตอรี่ครับเราสามารถเอามาปรับได้ครับถ้าน้ำมันเป็นค่าที่สูงเกินไปนะ
ครับ
แต่ว่าหลักๆแล้วเริ่มต้นปลูกบ่เฮาบ่ต้องใส่เครื่องวัดอิหยังดอกเฮาปลูกเลยปลูกเทศเบิ่งก่อนถ้าผักมันงามก็คือสามารถปลูกได้ นะครับก็คือค่าน้ำเฮาโอเค เพราะว่าเริ่มต้นปลูกกล่องสองกล่องเนี่ยเฮาจะรู้เรื่องเลยว่าน้ำอยู่สถานที่นั้นมันสามารถปลูกได้
บางคนในหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็ที่บอกว่าผมใส่น้ำบาดาลเอ้ยน้ำประปาแต่เดี๋ยวเขาไปจริงประกันที่มาของน้ำประปาเนี่ยเขาสูบบาดาลมาขาย
ครับผม แม่นครับ
มันก็ต้องวัดค่ากันธรรมดาแต่ในเขตในชลบุรีเนี่ยก็เป็น เขาบอกว่าเป็นน้ำดิบเนาะน้ำดิบน้ำแม่น้ำเนี่ยคือน้ำดิบเนาะ
ครับ แม่นครับเป็นน้ำดิบ
ค่าก็สิต่างๆกันเนาะอาจารย์เดี๋ยวเราก็ฝากติดตามกันนะครับเด้อความรู้ที่ว่า
แม่นครับ
ความรู้ที่แบบว่ามันซับซ้อนอ่ะเหมือนมันจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายแต่เหมือนจะยากแต่ก็มีคนทำได้เนาะ
มันไม่ได้ยากครับมันทำได้ทุกคน มันทำได้ทุกคนขอแค่เรามีความเข้าใจ
ครับ
แค่นั้นครับไม่ได้มีอะไรมาก
อันนี้ เป็นเทคนิคในการเบิ่งค่าของน้ำนะครับเดี๋ยวติดตามใน EP แรกก่อน
ครับผม
ส่วน เรื่องการปลูกการทำโรงเรือนเดี๋ยวติดตามผมนะครับ นี่บรรยากาศสดๆถ่ายกันแบบเห็นว่ามีการตัดต่อครับเดี๋ยว นะ เสียมัน เจ้าลงจากหลุมก่อนเมื่อนี่ ฮะ
จะกล่อง
นับเมื่อกี้นี่
ประมาณ20
150ไม่ใช่เมื่อกี้นับประมาณ150แต่มันก็ประมาณเกินเนี่ยเกิน150หลุมมัน
88กับ66เป็นเท่าใดวะ
ฮะเท่าไหร่นะ
88กับ66
88ก็66คือได้เลขคู่ดีเถอะวะ
154บ่
ฮะ
เนี่ยประมาณ150กว่า
ที่ก็
150กว่า
เป็นจะได้กินข้าวแรงนะมูว่ากับเมื่อนี่คือยังลงตั้งแต่4 โมงแรงผมเป็นแนวไหนก็ โอ้ยเอาเซลกันเล่นนะครับพี่น้อง มาชื่นชมกันครับสวนเพลินนี่แหละแบบนี้แหละ เอาได้ฝากติดตามนะครับข้อมูลในการ ปลูกผัก ไร้ดินนะครับคุณผู้ชมครับฝากติดตามด้วย ในช่องทาง YouTube จิรวัฒน์จัดให้นะครับในเรื่องของ ผักนะครับท่านใดสนใจ